สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ญาญ่าสุดปลื้มณเดชน์ซัลโวประตูถอดเสื้อโชว์แผงอก ฟาดแข้งไปเรียบร้อยแล้วสำหรับงานฉลองครบรอบ ห้าสิบสาม ปี จัดหนักจัดใหญ่กิจกรรม Beloved Festival ห้าสิบสาม ปี ดีต่อใจระหว่างสีเหลืองและสีม่วง หลังจากที่แข่งขันกันจนครบเวลา ทีมสีม่วงทำไปได้ ห้า ประตู ส่วนทีมสีเหลืองทำไปได้ สี่ ประตู ก่อนจะมาดวลจุดโทษกัน เพื่อจะได้ทราบผลว่าทีมสีไหนจะได้เป็นแชมป์ในปีนี้ และหลังจากที่ดวลจุดโทษครบทุกคน สรุปคือทีมสีม่วงเป็นผู้ชนะ ทำประตูไปได้ สิบสอง ประตู ส่วนทีมสีเหลืองทำไปได้ แปด ประตู เรียกว่าการแข่งขันบอลปีนี้ทำเอาแฟนๆ อิ่มอกอิ่มใจไปกับความสุขที่ช่องสามจัดให้แบบจุกๆไปเลย ซึ่งหนึ่งในคนที่ยิงประตูของทีมสีม่วงก็คือหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ที่งานนี้หวานใจอย่างญาญ่าอุรัสยาก็เป็นปลื้มสุดๆ อัพคลิปแชร์ลง ไอ จี พร้อมแคปชั่นว่า ว้าว เก่งที่สุดเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ ดอทคอม ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ